เจ้า วันนี้มาพบกับหญิงนุ้ย อิน สเปน อีกแล้วนะคะ วันนี้มาหยัง วันนี้เฮาจะมาทำก๋านไข่ไปซ่อน นี่ค่ะ ไข่ตี้เฮาจะเยียะเป๋นช่วงอีสเตอร์ เรามานับกั๋นก่อน เฮามานับกั๋นก่อนว่าตี้เฮาเยียะกั๋นวันนั้นน่ะ ตี้วิดีโอตี้ผ่านมา มันมีกี่หน่วย เพราะว่าน้องลืมนับ เรามาดูกั๋น ต้องเอาซ่อนลูกสาวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันหัน เดี๋ยวมันจะฟั่งไปเก็บ ต้องฟั่งเยียะก่อน มานับกั๋นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 2 4 6 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 แล้วก็อันนี้อันนึ่ง ทั้งหมดมี 40 ค่ะ ไปแล้วเฮามาดูว่าเฮาจะไปซ่อนกั๋นตี้ไหนพ่องเนาะ ภารกิจซ่อนไข่ก็เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เดี๋ยวเยียะหยังแล้ว กิ๋นข้าวแล้วก็จะไปเก็บไข่กั๋น จริงๆ แล้วอีสเตอร์มันจะประมาณวันอาทิตย์ วันติ๊ด แต่ว่าบางห้องก็บ่มีเวลาว่างอี้แหละ กะน่ะ เนี่ย วันนี้ก็แล้วกั๋น สะดวกดีไง ก็มันเป๋นพิ น้องก็คิดว่าเทศกาลเปิ้นก็น่าฮักดีนะ คือแบบหื้อละอ่อนได้เอนจอย ได้ทำกิจกรรม เจ้าน้องชอบ เฮาก็บ่ฮู้หรอก เฮาก็ม่วนไปกับลูกนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวมาผ่อเนาะว่านางจะมีความสุขขนาดไหนต๋อนนี้นะ ได้เก็บไข่เนาะ
โอ้ aquí hay.
โอ้ She like this.
Another one. Corre, corre.
โอ้
Voila. Get there for lunchtime.
Behind you.
Looks like the rabbit got a bit lazy. Ooh. That one's okay, that one's okay. I can still see a bit.
มาลีเอนจอยมากค่ะ แฮปปี้มาก อาหารสำหรับตี้ก่อนตี้จะหลังจากเก็บไข่ออกอีสเตอร์เนี่ย เราก็จะกินอาหารกลางวันกันนะคะ จะเป็นข้าวแลงขวา เอาข้าวตอนแบบเล็ดๆ เนี่ย กับวันนี้ก็จะเยียะเป็นโปเตโต้ เป็นมันฝรั่งอบ อบเหมือนคล้ายๆ ไอ้เฟรนช์ฟรายเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ทอด เฮาไปอบมันก็จะอร่อย มันที่เราใช้อบนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันจะเหลืองนะคะ ลีก ลีก มันเหมือนต้นยาวๆ อะเจ้า มันเหมือนต้นหอมน่ะ ลีกอันนี้แล้วก็เป๋นครีม เป๋นชีสซอสนั่นประมาณนี้นะ แล้วก็นี่ก็จะผักต้มนะคะ ที่ไว้กินกับ เครื่อง นี่เป๋นเครื่องเคียง ก็จะมีบรอกโคลี บรอกโคลี แล้วก็แครอท อันนี้จะสุกแล้ว หอย เขาจะทำในสไตล์ชาวสเปนนะเจ้าคะ อันนี้น่าจะล้างแล้วแหละ นี่หอย นี่หอย หอยสด แล้วก็เราจะมีเมนูอีกเมนูก็คือปลานั่นเองนะคะ เราจะนึ่งปลา ไม่ใช่นึ่งสิ เอาไปป๋าไปอบนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของเมนูอาหารทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะเจ้าคะ หอยนะคะ หอย หอมดู หอมมากค่ะ หอยแมลงภู่ โอ้ นี่จ้า ป๋าก็ได้ทำการบรรจุภัณฑ์แล้วนะคะ เตรียมที่จะเข้าตู้อบนะจ๊ะ ป๋าก็ได้เข้าไปในเตาอบแล้ว ก็รอเวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ ไม่งั้น เพราะว่าป๋ามันเดี๋ยวถ้าเกินจากนี้มันจะบ่สุก มันจะเละ เจ้า มาเจ้า เปิ้นๆ มากิ๋นออเดิร์ฟก่อนก็เป๋นหอยเจ้า หอยวันนี้ก็ อื้อหือ เนื้อแน่นมาก เนื้อนุ่มเด้งๆ ดึงๆ มากเลย น้องชอบมากเลย ใส่ปากค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ กินเลยค่ะ พอดีคำนะคะ แล้วก็ตี้นี่เฮาก็สามารถกิ๋นน้ำตี้เปิ้นใจ๊ต้มได้เลย เพราะว่าเปิ้นใจ๊ไวน์ขาวเนี่ย กิ๋นไปก็สดไปค่ะ นุ้ยชอบมากค่ะ อูมามินะคะ อันนี้คือจานออเดิร์ฟนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจานหลักก็คือปลานะคะ ปลาก็เหมาะ เนื้อไม่แฉะค่ะ เนื้อกำลังดี แต่กินไปแม่ก็ต้องหันคอไปนะคะ เพราะว่าไอ้ตั๋วน้อยก็ฮ้องแม่ทุก 5 วินาที มันก็กำลังดี นุ่มเหมาะ กรอบนอกนุ่มใน นี่ก็เป๋นลีกตี้ว่าเป๋นชีสซอส ก็บ่ทราบชีสเหรอ ลำอยู่ น้องก็โอเคอยู่นะ ถือว่าจานหลักก็ผ่านค่ะ แล้วก็ต่อด้วยของหวานนะคะ ของก็จะเป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ นี่ก็ แล้วก็มีกิ๋นกับไอติม เลิศไปแหม กิ๋นทุกอย่างเจ้า ตี้ขวางหน้า ถามว่ากลัวอ้วนไหม ชั่วโมงนี้บ่มีก๋านอ้วนเจ้า น้องจะไปแล้วนะเปื้อนๆ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงวันอีสเตอร์ที่จะถึงนี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Adiós.